สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายการมีคำตอบให้เพื่อนๆว่าเพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับของเก่า ยายการก็จะมาทำให้ดูจ้า เพื่อนๆถามเข้ามายายการก็จะมาทำให้ดูว่า แบบนี้ใส่กับประเภทอะไร แล้วแกะออกมาแล้วทำยังไงใส่กับอะไร ยายการมีคำตอบจ้า นี่ยายการจะมาสาธิตให้ดู ยายการก็อยู่ในดงขวดเหมือนเดิม เพื่อนถามเข้ามาว่า ไอเนี่ยฝาที่ร่วงๆเนี่ย ฝาเป็นฝาพลาสติกที่ร่วงๆเนี่ย เป็นฝาที่ ฝาพลาสติกที่ร่วงๆเนี่ย ฝาขวดน้ำฝาขวดอะไรที่ร่วงๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย กองเต็มเลยเนี่ย ที่ร่วงๆเนี่ยเขาว่าขายเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวมาดูนะ เก็บเราก็เก็บอยู่ว่างๆเราเก็บ ฝาเกี่ยวกับฝาพลาสติกนะจ๊ะ ฝาพวก เครื่องดื่มฝาน้ำฝาอะไรอะ ได้ทั้งหมด ขอให้เป็นพลาสติกจ้า เนี่ยขอให้เป็นพลาสติกนะ มาดูเลยจ้า จะมาสาธิตให้ดู ที่ร่วงๆเราไม่อยากจะทิ้งน่าเสียดายเราก็เก็บไว้ เนี่ย เราก็จะไปเทรวมกับพลาสติกสีนั่น แต่เราไม่เทรวมเพราะว่ามันเป็นพลาสติก เศษเล็กๆ แล้วก็อันนี้เราไม่เอาแล้ว กล่องนี้เราไม่เอาแล้ว อันนี้ก็เป็นพลาสติกสีแบบเดียวกัน เนี่ย อันสีเนี่ยเขาเรียกสี อันเดียวกันไม่เอาแล้วยายการก็จะเลือกมาใส่ในนี้ ถ้าเรา เทใส่ในถุง เขาก็ มันก็จะเป็นเศษเล็ก เขาก็จะหักเรา เขาก็จะหักเรา เราก็มีหัวกว่าเขาอีก เราต้อง พลิกแพง เราต้องมีหัวกว่าเขา เนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ พอเต็มแล้วก็ปิดฝา เนี่ย ปิดฝา เต็มแล้วก็ปิดฝา ปุ๊บ พูดถึงนะ ถ้าเราเก็บเนี่ย เต็มแล้วก็ปิดฝาแบบเนี้ย เดี๋ยวยายการจะพาไปดู นี่คือถุงพลาสติกสีเรา ลุงหมายแยกเมื่อกี้เนี่ย นี่กระปุกของยายการ กระปุกเนี่ย เราไม่ต้องเทใส่แต่ฝาลงไปเราเทใส่กระปุกหรือว่าใส่ถุงยางยัดลงไปพันนี้ ยัดลงไปพันนี้ เราก็เป็นพลาสติกสีแล้วจ้ะถุงเนี่ย แต่ถ้าเราบางคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นฝาเนี่ย เขาก็ทิ้ง หนักนะจ๊ะเพื่อนๆฝาเนี่ยมันหนักนะ หนักกว่าพวกนี้อีก ฝานี่แหละหนักกำไรจากฝานี่แหละเราก็ใส่ถุงหรือว่าเราใส่ขวดใส่กระปุกพันนี้แหละใส่พันนี้แหละ เอาไปขายรวมเป็นพลาสติกสีจ้า เพื่อนๆเข้าใจบ่เนาะเข้าใจไหม เข้าใจไหม เนี่ย เก็บใส่ถุงหรือว่าพลาสติกอะไรก็ได้เนี่ยพวกกะลอนพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเราเปิดฝาเก็บใส่ได้ เก็บใส่ได้ทั้งหมดฝาจ้ะ เพราะว่าติดเป็นพลาสติกรวม เขาเรียกสี พลาสติกสี เดี๋ยวมาดูอีกนะเพื่อนๆถามเข้ามาเข้าใจไหมเอ่ย มาดูต่อเลยจ้า เพื่อนถามเข้ามา2 ข้อยายการก็จะทำให้ดู เพื่อนเขาเห็นป๋องเบียร์ แกะตัวนี้ออกมา เนี่ย เพื่อนๆก็ว่า ไม่ต้องแกะเพราะว่าป๋องเบียร์มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเป็นมีเนียมอยู่แล้วไม่ต้องแกะ เอาปล่อยไว้พันนี้มันเป็นมีเนียมอยู่แล้วไม่ต้องแกะจ้ะ ถ้าเราจะเอาไปบริจาคให้พวกขาเทียมอะไรก็แกะได้เนี่ยถ้าขยันน่ะ เนี่ย แกะออกมาน่ะ แล้วก็เก็บไว้สะสมไว้เยอะๆเอาไปบริจาคโรงพยาบาลก็ได้จ้ะพวกนี้เขาเอาไปทำเป็นขาเทียมนะ เพื่อนๆฝาเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นขาเทียมสำหรับคนที่พิการขาเอาทำขาเทียมได้จ้ะ เนี่ยอันเดียวกันฝา เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะยายการก็จะทำให้ดูชัดๆเลย เนี่ย ถ้ามีเวลาเพื่อนๆจะแกะแบบนี้แกะแล้วก็เอาไปบริจาคโรงพยาบาลได้จ้ะ นี่ไอแบบนี้เข้าใจนะจ๊ะไม่ต้องดึงออก แบบเนี้ยไม่ต้องดึงออก มันเป็นอันเดียวกัน แล้วก็เพื่อนถามเข้ามาอีกว่า ฝาพวกM100สปอนเซอร์ฝาทุกฝาที่เป็นแบบเนี้ย จะเอาไปขายรวมกับป๋องเบียร์แบบนี้ ได้เลยไหมไม่ได้จ้า เอาไปขายรวมไม่ได้นะ เอาไปขายรวมไม่ได้เนี่ยเราต้องแกะก่อน เราต้องแกะออก ฝาเนี่ย อันนี้คือฝาลิโพเราต้องแกะออก ระวังด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยไงเห็นไหม เราต้องแกะข้างในออกก่อน จ้ะ นี่เห็นไหมได้แล้วทีนี้เราก็มาขายรวมกับป๋องเบียร์ได้ทีเนี้ยเนี่ยเราขายรวมกันได้เนี่ย เราก็เอามาขายรวมกันได้ แต่ถ้าเรายังไม่แกะแบบนี้ ขายไม่ได้จ้ะ แบบนี้เราค่ะอยู่ในฝาขวดเราก็อยู่ในฝาขวดแหละไม่ต้องไปดึงออกถ้าเพื่อนอยากแกะนะถ้าเพื่อนอยากแกะ ใช้มีด ระวังด้วยนะคะเพื่อนๆยายการก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่กลัวโดนมือ นี่ไงออกมาแล้วแกะง่ายนิดเดียวจ้ะ นี่ นั่งแกะถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็นั่งแกะนี่มันเป็นป๋องเบียร์จ้ะเป็นมีเนียมก็ได้อีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่แกะนะมันอยู่ในขวดฝาแบบเนี้ย เนี่ย เราเอาไปขายทั้งขวดได้โล50 ตังค์นะแบบเนี้ย เนี่ยเราไม่ได้แกะออกเราได้โล50 ตังค์ แบบเนี้ยมันอยู่ติดอยู่ที่ขวดเนี่ยเราไม่ได้แกะออกบางคนก็ไปหมุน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 ขวดมาแกะ ถ้าเราแกะแบบนี้นะเนี่ย เราก็ได้และ30-40 บาทได้โลนึง เอาไปรวมกัน แต่ว่าอย่างยายการพูดว่าอย่าเอาไปใส่ อย่าโยนไปใส่ในถุงป๋องเบียร์เลยต้องหาถุงอะไรใส่ ถุงใส่โดยเฉพาะแล้วก็เอาไปยัดใส่ในถุงป๋องเบียร์ ถ้าเราเอาไปเทแบบนี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเขาเดี๋ยวโรงงานเขาก็หัก เขาไม่ต้องการรับเศษ ขายได้จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนเข้าใจไหมเอ่ย เนี่ย มีดคมๆงัดง่ายจ้ะ บางคนเขาไม่เอาใช้มีดเขาเอาใช้ไอ้ไขควง สองแฉก สามแฉกอะไรก็ว่าไปมาแกะออก แกะออกแล้ว แกะออกแล้วก็ไปขายเป็นกระป๋องเบียร์เป็นมีเนียมจ้ะ เพื่อนเข้าใจไหมเอ่ย เพื่อนถามมายายการมีคำตอบเข้าใจไหมจ๊ะถ้าไม่เข้าใจยังไงถ้าเพื่อนสงสัยอะไรทักมาถามได้นะ ทักมาถามได้ อันนี้เป็นพลาสติกสี พลาสติกสี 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 เนี่ยเป็นพลาสติกสี แบบนี้ก็เป็นพลาสติกสี เนี่ยพลาสติกสี เราก็เอาไปรวมกับปองไอ้ฝาสีที่เราเลือกไว้อ่ะ นี่ แบบนี้ มันยังไม่แห้งเพื่อนๆ ถ้ามันแห้งมันเก็บง่ายในกองเนี่ย นี่ไง มันเป็นแบบนี้เศษเล็กเศษน้อยพลาสติกสี อันนี้พลาสติกสี เราก็จะเอาไปใส่ในถุงพลาสติกสีเพื่อนๆ นี่ ถุงพลาสติกสีเราเมื่อกี้เนี่ย เราก็ไปใส่ เนี่ยที่ถุงที่ฝาเราเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนเข้าใจไหมจ้า คนที่ถามมา <laughs> เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ <laughs> บ่เข้าใจก็ทักมาถามใหม่เด้อ ทักมาถามใหม่ ยายกานสิเฮ็ดให้เบิ่ง เข้าใจบ่ นั่นล่ะ อันที่เขาเจ้าถามเข้ามานี่ ยายกานก็ฮู้อยู่ว่า อยากได้แยกออกไปอีก ใครก็เอาไปขายเป็นขวดเลย นี่ บางคนเขาเจ้าสิแยกขวด เนี่ย ฝาขวดฝาหยังพี่น้อง นี่ บางคนเขาเจ้าก็แกะ ยายกานบ่แกะ เนี่ย พวกขวดพวกนี้ เห็นปะ พวกโสมพวกนี้ พวกคนเขาเจ้าก็แกะเอาฝา ฝาคือจั่งยายกานแหละ ก็ได้เอาไปขายได้ออกได้อีกพี่น้อง ขวดบ่หลาย มื้อนี้ยายหมายแยกไปซุมหนึ่งแล้ว เอามาให้เบิ่งจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแหละ วันที่ 19 18 คือ 19 นี่แหละ เป็นวันเสาร์ 19 มั้ง ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เข้าใจอะไรโทรมาบอกเด้อ ไม่ใช่โทรมาบอก ทักมาถามได้ ทักมาถามได้ว่าแบบนี้ แบบนี้ต้องใส่กับอะไร ใส่กับอะไร จ้า ขอบคุณมากค่ะ